อ่ะสวัสดีครับผมก็วันนี้นะฮะเดี๋ยว จะพามาดูพระบ้านๆนะครับผมที่ว่าผมว่าหลายบ้านทุกคนก็น่าจะมีแหละ เป็นพระยี่สิบห้าศตวรรษนะครับผมก็แต่วันนี้เนี่ยจะเอาของปลอมมาให้ดูนะฮะก็ อืมตอนนี้ก็คือจะเป็นพระราคาที่ถูกก็จริงแต่ว่าก็ก็มีปลอมนะฮะเพราะว่า พระที่ว่าเกินหนึ่งร้อยบาทขึ้นไปส่วนใหญ่ก็จะมีปลอมหมดเลยฮะ แต่ทีนี้เราก็คลิปนี้เนี่ยจะมาพามาดูว่า ณปัจจุบันมีปลอมแบบไหนบ้างนะฮะ หรือ เอ่อเคยมีปลอมแล้ว ที่เคยเห็นซื้อขายกันมีแบบไหนบ้างฮะก็ อันนี้จะพามาดูครับผม ก็ เริ่มจาก อ่าอันนี้ก่อนแล้วกันฮะ องค์นี้นะฮะก็ เป็นพระไม่แท้นะครับ แต่ว่า อันดับแรกเราจะมาดูความแตกต่างก่อนนะฮะ ดูรอบนอกเหมือนจะดีฮะ นี่มีเงาเงาด้วย แต่ ตรงเส้นเสี้ยนหรือว่าเศษปั๊มพระตอนปั๊มพระเนี่ยมันไม่มีนะฮะ เดี๋ยวมามาลองส่องกันดูฮะ อ่านี่อันนี้ดูหน้าก่อนหน้าก็ไม่เหมือนแล้ว ฮะ เนี่ยเสี้ยนที่ผมบอกมันไม่มีคือตรงพื้นนี่ครับมันมันไม่ค่อยมันไม่ค่อยมีนะฮะ อันอันนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูของแท้ก่อน ของแท้ก็คือสองเหรียญนี้นะฮะอันนี้คือของแท้ อ่ะอันนี้ก่อน นี่ นี่อ่านี่หน้าตาพระเป็นอย่างนี้นะฮะ คือพระเนี่ยเป็นพระที่เป็นเนื้อชินผสมตะกั่วนะฮะ ก็ก็จะมีความนิ่มฮะเวลาปั๊มทีเห็นไหมฮะก็ จะเป็นปื้ดๆไปนะเพราะว่าแรงกดนะเนื้อตะกั่วมันนิ่มฮะก็เลยเป็นอย่างนี้ นี่เห็นไหมฮะเสี้ยนที่ผมบอกมันต้องมีเงี้ย เป็นขนแมวอย่างเงี้ยฮะ อันนี้อย่างดูองค์ดูอย่างองค์เมื่อกี้ฮะ นี่ นี่อันนี้หน้าไม่ใช่แล้วหน้าก็ไม่เหมือนแล้ว แล้วก็ เสี้ยนก็มีบางๆครับแต่ว่า ไม่ส่วนใหญ่จะไม่มีมากกว่าเป็นลื่นมากกว่าครับ นี่ แล้วก็ขอบพระนี่จะหนามากครับผมไม่ถ้าถ้าลองของของ ของเนี่ยของแท้ดูอันนี้ของแท้นะครับผม ถ้าลองดูเนี่ย สังเกตว่ามันมันหนากว่าครับผม แล้วก็ตัวตัดเนี่ยจะไม่เหมือนกัน อันนี้จะใหม่กว่าครับ ส่วนในของแท้นี่ก็จะมีความหยาบบ้างแล้วก็มี แบบ ความเก่าความอะไรฮะ นี่ นี่ฮะ อันนี้คือส่วนใหญ่คนก็ดูออกนะน่าเป็นของเก๊นะแต่ผมก็มาให้ดูเฉยๆครับผม อ่ะ ต่อมาครับอันนี้ อันนี้หน้าไม่เหมือนเลยฮะเห็นไหม นี่อันนี้อันนี้ดูแบบเหมือนเหมือนเหมือนปลอมเนื้อเงินนะ เหมือนทำปลอมเนื้อเงินมาซึ่งยากนะครับเพราะว่าเนื้อเงินนี่มีแค่หลักร้อยองค์เอง อันเนี้ยพอหน้าตาไม่ใช่เราก็เราก็วางได้เลยฮะ ขอบเขิบอะไรก็อันนี้ก็เหรียญหนาแล้วครับผม และที่สำคัญเนี่ยของแท้นะครับจะต้องมี อ่าเนี่ยในร่องยันเนี่ยไหมฮะร่องยันร่องยันพวกนี้มันจะต้องมีเสี้ยนคมๆนะฮะ เนี่ยเดี๋ยวผมลองเหรียญนี้มาให้ดูเหรียญแท้เนี่ย เห็นไหมฮะ เนี่ยต้องมีเสี้ยนๆคมๆนะ นี่นเห็นไหมเห็น นี่ยัน นี่ยันตัวนี้ชัดเลยฮะเห็นไหมในร่องอ่ะจะต้องมีคมๆนะ มันมาจากพิมพ์นะฮะอันนี้ของแท้ นี่อันนี้มีค่าโปกด้วยถ้าเกิดมีค่าโปกนี่ส่วนใหญ่ดูดีนะครับผม นี่เห็นไหมจะมีเส้นเสี้ยนข้างใน เนี่ย นี่ชัดเลย นี่ เนี่ยหน้าตาของแท้เป็นอย่างนี้นะฮะ ส่วนใหญ่จมูกจะบี้ทุกองค์ครับเพราะว่าเนื้อตะกั่วนะฮะมันจะจะนิ่ม คือ ไม่ไม่บี้ก็มีฮะแต่ว่าเป็นปั๊มยักษ์แรกเงี้ยก็จะหายากหน่อย นะ ก็ นี้ก็ถือว่าเก๊ดูง่ายนะครับผม ต่อมาก็เป็น อ่า อ่าองค์นี้องค์นี้ดูแล้วสิต้ององค์นี้นี่ องค์นี้ก็จะคล้ายๆพิมพ์แรกครับผมเพราะว่าหน้าหน้าไม่เหมือน เนี่ย หน้าไม่เหมือนนะ คือเก๊ส่วนใหญ่ก็จะมาแบบบล็อกเดียวกันฮะแต่ว่าตัวตัดอาจจะไม่เหมือนกัน เนี่ย นี่ นี่นี่ถ้าเกิดเป็นแบบนี้คือรอยถอดพิมพ์นะอันนี้ ที่เป็นขั้นๆเห็นไหม นี่นี่ที่เป็นขั้นๆตรงเนี้ยแล้วก็จะมีนะ นะครับ ส่วนตรงนี้นี่ ตรงนี้ ตรงนี้ดูดีนะหน้าตาอะไรเออฟอร์มใช้ได้ครับ นี่เออดูความเก่าได้ได้ฮะแต่ว่าพอมาส่องมาฮะ เออหน้าตาใกล้เคียงผมแต่ว่าพื้นนะครับผม ไม่มีเสี้ยนเลยฮะ นี่ไม่มีเสี้ยนเลยเป็นปุ่มๆปั๊มๆ เนี่ยฮะ เป็นปุ่มๆปั๊มๆซึ่งถ้าเทียบดูของแท้นะครับ ก็ก็มี นี่ โอ้เป็นรัศมีเลยไหมของแท้จะมีรัศมีอย่างเงี้ยฮะตรงนี้เทียบโอ้โหต่างกันนะฮะนี่แล้วมาดูขอบกันนะฮะนี่โอ้พอขอบเจออย่างนี้ชัดเจนนะนี่รอยถอดพิมพ์มาเห็นไหมฮะเป็นเป็นมันเป็นมันเป็นเส้นๆอ่ะเป็นคีบออกมาอย่างเงี้ยเนี่ยนี่คือรอยถอดพิมพ์นะถอดพิมพ์ก็อาจจะมาจากเอาสีโคนมาอ่าแกะจากองค์จริงมาอย่างเงี้ยแล้วก็มาถอดบล็อกเอาพอมาตอนถอดมามันจะมีขอบประกบอย่างเงี้ยฮะเนี่ยฮะซึ่งของของของจริงไม่มีนะของแท้เนี่ยไม่มีนี่ของแท้จะเป็นอย่างนี้นี่ดูของจริงองค์นี่อันนี้มีขี้ปลวกด้วยฮะถ้าขี้ปลวกส่วนใหญ่ก็แท้สักประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะเพราะว่าพระเนี่ยเขามีเยอะเขาไว้ตามสถานที่ราชการเนี่ยเขาเก็บไว้บางทีเก็บจนปวดปวกขึ้นเลยฮะอืมเนี่ยตรงนี้ก็มีเส้นเสี้ยนอยู่นะครับแต่ว่าคราบปลวกมีเกาะบ้างอะไรเงี้ยเนี่ยมีเส้นเสี้ยนชัดเจนนะอันนี้ก็จริงๆเป็นพระหาง่ายอยู่นะครับแต่ว่าของเก๊มันก็มีไงเพราะฉะนั้นก็อย่างเนี้ยอันเนี้ยเริ่มทำพิมพ์ถูกแล้วแต่ว่าพวกรายละเอียดจริงอะทำไม่ได้ฮะเนี่ยเนี่ยเสี้ยนในนี้ก็ไม่มีฮะเห็นไหมเป็นหยาบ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 อะไรเงี้ยแล้วเบากว่าด้วยครับผมก็สำหรับคลิปนี้ครับถ้าเกิดเป็นประโยชน์ฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ทีนะครับผมส่วนพระยี่ห้าศตวรรษเนี่ยถ้าเกิดใครไม่ชัวร์ก็เล่นเป็นเนื้อดินก็ได้ครับเนื้อดินเนี่ยยังไม่แพง สองสามร้อยอยู่ฮะเนื้อดินเนี่ยน่าจะดูง่ายกว่าพระเนื้อชินนะฮะถือว่าเป็นพระดีประสบการณ์เด่นนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ